สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาพร้อมกับคอมเมนต์ที่พี่ๆหลายๆท่านขอกันเข้ามานะครับว่าขอให้เปรียบเทียบระหว่าง CZ P10C กับ CZ P10F นะครับว่ามีความแตกต่างหรือมีความใกล้เคียงหรือมีความเหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนไม่มีลูกนะครับหันไปที่ทางปลอดภัยยิงทิ้งครับ CZ P10 ในตระกูล P10 ตัวที่เริ่มต้นเริ่มแรกนะครับจะเป็นตัว CZ P10C นะครับก็คือตัวนี้นะครับตอนออกมาแรกๆเนี่ยก็จะมีปัญหากันในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข็มแทงชนวนหักบ้างนะครับหรือเรื่องของปุ่มปลดแม็กที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับซึ่งใน Gen 2เนี่ยที่เขาออกมาใหม่เนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาทั้ง2ประการไปเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มปลดแม็กก็ทำงานได้แข็งแรงขึ้นนะครับเปลี่ยนแพลตฟอร์มหรือเปลี่ยนรูปแบบนะครับข้างในนะครับทั้งตัว F แล้วก็ตัว C นะครับลักษณะโครงสร้างโดยภายนอกนะครับหลายๆท่านเคยเห็นผมรีวิว CZ P10C ไปบ้างแล้วนะครับตัวนี้ก็หน้าตาก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ grip นะครับด้านหลังนะครับ ชุดบนสไลด์นะครับด้านขวาของตัวปืนนะครับ มิติก็จะเหมือนเดิมกับ Gen 1 นะครับแต่เพียงแค่ในรายละเอียดเขาจะแตกต่างกันไปนะครับของ Gen 1 เนี่ยเขาจะใช้วิธีการล็อกแมกกาซีนตรงบริเวณด้านหน้านะครับ ส่วน Gen 2 เนี่ยเขาใช้วิธีการล็อกแมกกาซีนจากทางด้านขวานะครับมีรูให้นะครับแบบนี้นะครับ ปลดลงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Gen 2 นะครับนอกนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ของเดิมไม่ได้ใส่ศูนย์ไฟเบอร์ออปติกแบบนี้มาให้นะครับท่าน ตัวนี้จะเป็น ศูนย์ที่ทางร้านของเรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับเป็นศูนย์ไฟเบอร์นะครับ เพราะพี่ๆหลายๆท่านบ่นกันเข้ามาว่าศูนย์เดิมเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ศูนย์ไฟเบอร์ตัวนี้ก็มีความสูงเท่ากับตัวเดิมนะครับ สามารถซื้อไปแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับใช้ได้กับศูนย์หลังปกติเลยนะครับ ใช้ได้กับศูนย์หลังปกตินะครับใส่แทนศูนย์หน้าเดิมไปได้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ แจ่มแดงมาเช <laughs> สอบถามได้ทาง NEORNEE Tactical นะครับอีกประการหนึ่งนะครับสำหรับ CZ P10C นะครับเป็นสิ่งที่แนะนำสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับเรื่องของไกนะครับไกตัวนี้เป็นไกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใช้งานดีครับ จับไกปุ๊บนะครับมีระยะพรีนิดเดียวครับแล้วลั่นนะครับ คืนไก สั้นครับ มีระยะพลีนิดเดียวนะครับ ไกตัวนี้ดีครับ <laughs> อันนี้เพิ่งเปลี่ยนให้พี่ๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ CZ P10C นะครับ อีกอันนึงนะครับ เป็น CZ P10F นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับมิติความยาวขึ้นนะครับ เทียบชั้นกับ Glock 17 นะครับ ซึ่งความยาวของสไลด์นี่เองนะครับทำให้หลายๆคนเกี่ยงกันนะครับ ว่าโอ้มันจะยาวไปหรือเปล่านะครับสำหรับท่านที่เคยจับ CZ P10C เนี่ย ด้ามมันจะพอดีมือนะครับ วิธีการใช้ก็เวลา grip ปืนก็ไม่มีความยาวไม่มากเท่าไหร่นะครับ ด้วยลำกล้องที่ยาวกว่า Glock 19 ไปนิดเดียวนะครับ ส่วน CZ P10F เนี่ย ให้ความยาวที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวเทียบให้ท่านดูนะครับ เอาอันนี้วางไว้ข้างล่างนะครับ แล้ว เอาตัวนี้วางทับข้างบนนะครับ ท่านจะได้เห็นกันชัดๆ ส่วนด้ามที่ยาวขึ้นมาอีกประมาณ 1 นิ้วเลยนะครับ ยาวกว่าของเดิมมาประมาณ 1 นิ้วนะครับ ยาวกว่าพอสมควรเลยนะครับ ด้านหลังด้ามยังคงเปลี่ยน backstrap ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะ C หรือ F นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ยิงนะครับ อันนี้นอกจากสันนอกจากด้ามที่ยาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบเรื่องของ ergonomic กันเนาะ ดูด้านบนนะครับ ด้านบน ลำกล้องยาวขึ้นมาอีกครึ่งนิ้วนะครับ ถ้าตามสเปคแล้วมันจะยาวขึ้นมาอีกประมาณไม่ถึงครึ่งนิ้วนะครับ แต่พอมาวัดเปรียบเทียบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มิติที่ประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ทำให้ตัว CZ P10F เนี่ยขึ้นชื่อว่ามีความแม่นยำมากกว่านะครับ มีการใช้งานกับสนามได้มากกว่านะครับ ทีนี้จะลองจับถือให้พี่ๆดูนะครับ มิติด้ามของ CZ นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าด้ามมันจะล้นๆออกมานะครับ <laughs> ก็เหมาะสำหรับท่านที่มือใหญ่ๆ ใช้ลงสนามนะครับ กริปกันแบบเต็มๆได้เลยนะครับ ลำกล้องยาวสะใจดีนะ <laughs> เน้นใช้งานสนามนะครับ ด้วยสมรรถนะของไกที่คมนะครับ คมดีนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งไกนะครับ อยากแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับ จับปุ๊บนะครับ มีระยะพลีนิดเดียวนะครับ ลั่นนะครับ คืนไก สั้นครับ <laughs> ลิ้นนิรภัยมานะครับ เหนี่ยวไกยิงครับ ไกตัวนี้ compatible กับ CZD นะครับ <laughs> ด้วยราคาที่ค่อนข้างจะสูงด้วยนะ จ่ายครึ่งหมื่นมีทอนนิดหน่อยนะครับ <laughs> ส่วนปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ เปลี่ยนใช้ของ Apex ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมจะสูงประมาณขนาดนี้นะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ของเดิมจะสูงประมาณขนาดนี้นะครับ ตัวด้านบนนี้นะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ อันนี้ ของแต่งนะครับของ Apex นะครับ ก็สอบถามได้ที่ร้านเราได้นะครับ ตัวที่ติดมากับโรงงานนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ท่านต้อง re-grip พอสมควรเลยครับ ท่านต้อง re-grip พอสมควรเพื่อจะจิกปุ่มปลดแม็กนะครับ ให้มันปลดแมกกาซีน แต่ถ้าบางท่านที่ถูกฝึกมาดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับแต่สำหรับบางท่านที่ต้องการความชัวร์นะครับ ต้องการความชัวร์ลงสนามนะครับ แข่งนะครับ ตัวนี้ช่วยปลดได้ดีกว่านะครับ สูงริบลิ่วมาใช้ <laughs> ใช้งานดีนะครับ CZ P10F เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่จะลงสนามมากกว่านะครับ ถ้าเอาไปใช้งานจริงๆนี่ผมว่า อาจจะยาวเกินไปนะครับ หรือใช้งานพกนอกเครื่องแบบนะครับเป็นซองพกนอกนะครับ ใช้ซองพกนอกน่าจะดีกว่านะครับ โดยมิติความยาวของตัวปืนนะครับ ลองดูในสไลด์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีความเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้สไลด์ของ F นะครับ สปริงเส้นแบนนะครับ เหมือนกันนะครับ ภายในสไลด์นะครับ เป็นสปริงเส้นแบนนะครับ ความยาวของลำกล้องนะครับ สังเกตจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าความยาวของลำกล้องจะยาวกว่ากันไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการเหมือนกันนะครับ เป็นของ Gen 2 นะครับ ซึ่งปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองประกอบดูนะครับ อุ้ยตายแล้วประกอบผิด <laughs> อันนี้เป็นด้ามของตัว C นะครับ เมื่อใส่สไลด์ตัว F ไปแล้วนะครับ ระบบปฏิบัติการใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มี CZ รุ่นที่ทำ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการ ด้ามที่ยาวมากเกินไปนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการด้ามมิติของ C แต่อยากได้สไลด์ของ F มาใส่นะครับ CZ ก็ทำผลิตภัณฑ์ตรงกลางตรงนี้ออกมานะครับ เป็นชื่อรุ่นว่า CZ P10 SC นะครับอันนี้หลายๆท่านยังไม่เคยรู้นะครับ แต่ทำใช้ถูกรุ่นดีกว่าเนาะ <laughs> ขออนุญาตประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ สรุปนะครับ CZ P10C และ P10F นะครับ CZ P10C เป็นปืนชั้น Compact นะครับ ส่วน CZ P10F เป็นปืนชั้น Full Size นะครับ ทั้งสองใช้ระบบปฏิบัติการเหมือนกันนะครับ ระบบลั่นไกเหมือนกันนะครับ ใช้อะไหล่ร่วมกันได้บางอันนะครับ บางอันใช้ไม่ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็โทรมาสอบถามร้านเราก็แล้วกันนะครับ เป็นปืนที่ดีทั้งสองกระบอกครับ มี Gen 2 และ Gen 1 นะครับ ถ้าท่านบางท่านยังไม่รู้นะครับ ซึ่ง Gen 2 และ Gen 1 เนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข็มแทงชนวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ อันนี้เวลาจะซื้อของจาก NEORNEE Tactical ก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ว่าของท่านเป็น Gen ไหนนะครับ จะได้ส่งผลิตภัณฑ์ให้ทุกท่านได้อย่างถูกต้องนะครับ ไกคมดีครับ <laughs> ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องของไกคม CZ นะครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอทุกเรื่องของปืนจากทาง NEORNEE Tactical